นี้ราคายังไม่เปิดพี่สี่คันนี้ราคายังไม่เปิดครับราคาไม่เกินสี่แสน ต้องแจ้งอย่างนี้ดีกว่าราคาไม่เกินสี่แสนถ้าอยากเอาราคาชัวร์อีกที ต้องรอ ต้องรอราคาเปิดนะพี่นะแต่ถ้าพี่อยากได้ ราคาไม่เกินสี่แสนพี่เตรียมจองได้เลย นะครับราคาไม่เกินสี่แสนพี่เตรียมจองไว้เลยหนึ่งในสี่คันนี้ นะครับผมราคาไม่เกินสี่แสน ไม่เอาค่ะเปลี่ยนใจ รถตู้แต่ง วี ไอ พี เท่านั้น รถตู้แต่ง วี ไอ พี มันมี มันมีอยู่คันหนึ่งเดี๋ยวเพิ่งมันเพิ่งจองไปพี่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นสองพัน แอร์แอร์มีแอร์บัสแล้วก็เพดาน วี ไอ พี มีอยู่คันหนึ่งแต่เพิ่งขายไป พี่ไม่ทัก พี่ไม่ทักอันนี้ผมมาเลยอ่ะผมก็รอขายอยู่ผมทัก TikTok ไปพี่ก็ <laughs> พี่ก็ไม่อ่านนะครับผมก็ไม่รู้จะขายพี่ยังไง